คลิปนี้ค่ะมาฟังเรื่องราวต้องใช้คำว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์ค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่านะคะขึ้นไปทำการแสดงที่งาน Global Citizen ค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่ามันคืองานการกุศลนั่นเองนะคะ และก็ก่อนหน้านี้พาทุกคนเนี่ยมีการ take action ต่างๆทำให้ได้รู้ว่าน้องลิซ่าของเราค่ะ ที่ขึ้นแสดงแบบไม่คิดค่าตัว และก็ที่แฟนคลับทุกคนเนี่ยค่ะช่วยกัน take action นะคะ ซึ่งเงินที่ได้จากงาน Global Citizen เนี่ยค่ะจะถูกนำไปบริจาคน้องลิซ่าไม่รับค่าตัวนะคะ ในการขึ้นทำการแสดงทางผู้จัดนี่ค่ะจะนำเงินไปบริจาคให้กับกาซาและก็ซูดาน ซึ่งทาง Global Citizen ล่าสุดนี่ค่ะเขามีการออกมาโพสต์ข้อความนี้ โดยบอกว่าจากกาซาถึงซูดานเด็กๆกำลังแบ่งปันประสบการณ์ของพวกเขาเกี่ยวกับความขัดแย้งและความสำคัญ ของการเข้าถึงการศึกษาผู้นำโลกมีหน้าที่ทางศีลธรรมในการจัดหาทุนสนับสนุนการเข้าถึงการศึกษาในภาวะฉุกเฉินสำหรับเด็กกว่า 226 ล้านคนที่กำลังเผชิญวิกฤตค่ะ และข้อที่สำคัญนะคะคือทุกคนจะได้เห็นงานประมาณนี้ตลอดเลยน้องลิซ่าในงานเพียโชว์เนี่ยก็เป็นงานการกุศลนะคะเพื่อนๆทำบุญตลอดเพื่อนๆจะได้เห็นว่านี่คือเหตุผลที่น้องลิซ่าตกลงรับงานเป็น headliner นั่นเองค่ะ คือเบื้องหลังเราไม่รู้หรอกค่ะว่าน้องลิซ่าไปทำบุญอะไรบ้าง คือไม่จำเป็นต้องประกาศ แต่แอดก็ได้เห็นคอมเมนต์บางคนนะคะ บอกว่าน้องลิซ่าเป็นคนไทยหรือเปล่า บริจาคช่วยน้ำท่วมไทยอย่างประมาณนี้เฮ้ยมันคนละเรื่องกันแล้วนะคะเพื่อนๆ คืออย่างที่แอดกล่าวไปค่ะว่าน้องลิซ่าอาจจะไม่ได้ไปประกาศใครนะคะ เบื้องหลังเขาอาจจะบริจาคแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น้องลิซ่าทำมันโอ้โหมันมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้จริง ๆ ค่ะ แต่ว่าจริง ๆ บางทีเนี่ยแฟนคลับก็บอกว่าอยากให้น้องประกาศว่าทำอะไรบ้างนะ อะไรดีๆ แบบนี้ค่ะ ควรที่จะนำมาแชร์กันนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งน้องลิซ่าของเราค่ะ ก็เรียกได้ว่าให้เกียรติเวทีมากนะ ขนแดนเซอร์ไปชุดพร็อพต่างๆจัดเต็มนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าตั้งแต่น้องลิซ่าขึ้นซ้อมก็คือโอ้โห น้องทำงานนี้ด้วยความเต็มที่นะคะ แล้วก็จริงจังมากๆ ซึ่งขอให้น้องลิซ่าและก็ศิลปินทุกคนนะคะ ที่ไปแสดงในงานนี้เจริญรุ่งเรืองกันทุกคนค่ะ ส่วนใครที่ใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ก็ไม่แช่งละกันก็ขอให้ไม่เจอไม่รู้ นี่คือเหตุผลค่ะที่น้องลิซ่าตกลงรับเป็น headline นะคะ ช่วยเหลือมนุษย์โลกไม่ต้องรอไปอวดใครน้องลิซ่าทำเลยค่ะ ซึ่งน้องก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะคะ อย่างไรค่ะก็รักน้องลิซ่าที่สุดนะคะ
ขอให้
ความดีที่น้องลิซ่าทำนะคะ ปกป้องคุ้มครอง พวกที่คิดไม่ดีค่ะ ก็ขอให้แพ้ภัยไป น้องลิซ่าสวยมาจากข้างในค่ะ และก็เป็นพระโพธิสัตว์นะจ๊ะ และก็น้องก็สามเองนะคะ ว่าตอนที่ขึ้นงาน headliner เนี่ยตอนที่สัมภาษณ์ในนิตยสารนะคะ ก็บอกว่าเป็น headline เพราะว่าการกุศลด้วยขึ้นฟรีไม่มีค่าตัว และก็การที่แฟนๆนะคะ take action ได้ประมาณ 250,000 เท่ากับว่าน้องลิซ่าขึ้นเวทีคอนเสิร์ตคือนำเงินไปบริจาคให้กับกาซาและก็ซูดานนะคะ ดังนั้นก็ขออวยพรให้น้องลิซ่าค่ะทำอะไรก็ขอให้เจริญปังๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คือ quote เนี้ยมีคน quote ออกมาแล้วก็พูดถึงเยอะมากทุกคน ก็ประมาณว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยหา quote สิ่งดีๆออกมา นี่เลยค่ะคนจริงทำเลยไม่ต้องพูดเยอะนะคะแล้วก็ไม่รับค่าตัวสักบาทขึ้นไปแสดงบนเวทีก็จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมทั้ง performance นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นแอดก็ได้นำเสนออยู่ว่ามีช่างท่านไหนบ้างนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าเสื้อผ้าต่างๆไม่ต้องเอ่ยเลยค่ะว่างานฟรีเพราะว่าเสียตังค์หมดหมายถึงน้องลิซ่าเสียเองนะคะแต่ว่าน้องมาทำงานนี้เพื่องานการกุศลนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นการสะท้อนให้ได้เห็นว่าน้องลิซ่าของเราแสนดีมาเสมอและก็ไม่ต้องป่าวประกาศเลยค่ะว่าทำจริงๆซึ่งครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆเหล่าลิลลี่ค่ะที่ไป take action นะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมดีๆกับน้องลิซ่าเสมอมานะคะพวกเราภาคภูมิใจในตัวของน้องลิซ่ามากเรื่องรักคนไม่ผิดค่ะดังนั้นถ้าเรื่องอะไรมันเข้ามาไม่ดีนะคะแต่สิ่งดีๆที่น้องลิซ่าทำก็จะทำให้มันส่งผลกระทบกลับไปและก็แพ้ภัยไปเองค่ะน้องลิซ่าเก่งมากๆซึ่งคลิปนี้ค่ะแอดก็เลยนำเรื่องราวมาเมานะคะเกี่ยวกับ Global Citizen